ครับสุขขีมันเสมอมันคือเก่าครับความเจ็บใหญ่ได้ความไข่ใหญ่มีเด้อครับ มื้อนี้มาเปิดคุ้ยตลาด ยโสธรล่องเมืองนะครับว่าราคาคุ้ยตลาดยโสสิถือหรือสิแพงครับพี่น้อง ครับมื้อนี้มาเบิ่งครับแม่ทองนะครับ สวัสดีครับมื้อนี้เสียเทศเองมาครับมื้อนี้
แม่ท้องครับแม่ท้อง
ทองตัวไหนเนาะครับนี่ครับ
ท้องสร้างอุดรครับ
โอ้ทองสั่งอุดรนะครับพี่น้อง เขาข้อดีนะครับหลังปลาบูข้อปลาเข็งนะครับข้วยทองสั่งนะครับนี่ครับเอาตำราเลยครับพี่น้องตากระแต้มแก้มประจำนะครับ แข้งขาดีนะครับพี่น้องเบิ่งนะครับวันนี้ครับ โอ้หางเหี่นะครับพี่น้อง
ยังหมดไปให้เราหลายบาทแล้วเราบ่ขาย
หลังปีใหม่นี่หาผักอีเลือดหาต้นตะไคร่ถาเลยนะครับหน่อยเนาะ โอ้ทองสั่งอุดรครบสูงอยู่เท่าไหร่ครับพี่
ร้อยสามสิบสามบวกครับ
โอ้ร้อยสามสามบวกนะครับเนาะ นี่แหละครับ ข้วยทองเด้อพี่น้องไม่ต้องไปไปรุ่นว่า ไม่ต้องไปรุ่นว่าสิมันหรือสิเสื่องมาติดครับนี่ประกันทองนะครับ เอาไปรุ่นแต่ว่าสิได้ตัวผู้ตัวเมียนะครับโอ้ยืนงามนะครับพี่น้องเปิดราคาเท่าไหร่เนาะครับเสียที่มานี่
เปิดหาสิบเก้าครับ
โอ้เปิดหาสิบเก้าต่อรองไหนนะครับเนาะ
ต่อรองได้ครับผม
อ๋อครับนี่นะครับพี่น้องราคาเกษตรกรจับต้องไหนนะครับ งามครับตัวนี้งามครับ ขอเบอร์โทรนะครับวันนี้ครับ
ศูนย์หกสามครับ
ศูนย์หกสาม
หนึ่งหนึ่งเจ็ดครับ
หนึ่งหนึ่งเจ็ด
ศูนย์หนึ่งแปดหกครับ
ศูนย์หนึ่งแปดหกนะครับจากห้อยเทนะครับเนาะ
ครับผม
โอ้งามงามครับพี่น้องตัวนี้ครับ ราคาเกษตรกรนะครับจับต้องได้นะครับแล้วตัวที่สองนี่ครับวันนี้เสียที่ครับวันนี้ มาเบิ่งคนเปิดสองตัวนะครับวันนี้ครับ เสียที่เปิดไปสองตัวนะครับ <coughs> ตัวนี้ท้องตัวนี้เนาะครับเสียที่นี่ตัวนี้ครับ
ท้องเจ้าไม่ครับ
โอ้ตัวนี้งามนะครับ เอิกหนาบอกเผางี้ครับตัวนี้ครับ
ฟันคูเดียวครับ
เป็นข้วยเสาเขียวคูหนึ่งเนาะครับเนาะ ท้องเจ้าไม่ครับตัวนี้
ท้องเจ้าไม่ครับ
จักเดือนแล้วเนาะครับนี่ครับ
สี่เดือนกว่าครับ
ความสูงเลยครับบัดนี้
ร้อยสามสิบสองเลยครับ
โอ้ร้อยสามสิบสองครับสาวทองแรกครับมีโอกาสสูงถึงร้อยสี่สิบนะครับท้ายบักเบอร์ตัดนะพี่น้อง นี่นะครับท้ายบักเบอร์ตัด สวยครับตัวนี้ครับเบิ้งเหลี่ยมตัวครับพี่น้องโอ้แม่นเลยครับไผกำลังหาข้วยไปพัฒนานะครับ ซึ่งกับเจ้าใหม่ทองเจ้าใหม่นะครับประกันทองนะครับ <coughs> ประกันจำนี้นะครับ บัดนี้มาฟังราคาของพี่น้องอยากมักด้วยครับบัดนี้เปิดไปร้านไปแล้วครับเสียที่ครับ
โอ้ตัวนี้เปิดไปแปดสิบเก้าครับ
โอ้เปิดแบบสิบเก้าต่อรองไหนนะครับเนาะ
ต่อรองได้ครับ
โอ้นี่นะครับ
ตัวนี้มักสายค่อยงามค่อยประกวดครับ
โอ้พี่น้อง งามงามครับตัวนี้หัวหมอท่อนนะครับหัวนกเป็ดน้ำนะครับ ตานี่เก้ากิโลเลยเห็นนะครับพี่น้องเอิกหนาวเผาเงี้ยเล็บหนาม้นปลาเล็บมาครับพี่น้องมึงนี่ครับโอ้ เล็บงามครับ นมกับซีเต่าขาวจุนพุนครับเป็นผู้หญิงนี่บ่เป็นหมองตีครับ นม ถ่ายดีครับตัวนี้ครับเปิดไปแปดหมื่นเก้าบ่ครับตัวนี้
ครับผม
สนใจกับต่อรองเลยนะครับ ถ่ายบอกเบอร์ตัดนะครับนี่ครับ เอาบอกเบอร์เธออีกทีนะครับนี่ครับ
ศูนย์หกสามครับ
ศูนย์หกสาม
หนึ่งหนึ่งเจ็ดครับ
หนึ่งหนึ่งเจ็ด
ศูนย์หนึ่งแปดหกครับผม
ศูนย์หนึ่งแปดหกนะครับเนาะโอ้จากห้อยทีร้อยเอ็ดนะครับ สนจิตสนใจกับโทรสอบถามโทรต่อรองเลยนะครับเด้อพี่น้อง ราคาเกษตรกรนะครับไม่ต้องไปรุ่นว่ามัน อันนี้คือประกันทองประกันตำนี้นะครับ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ